The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกมาอาศัยอยู่ในครอบครัวปู่และย่าตั้งแต่อายุได้1 เดือน โดยที่พ่อแม่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ ไม่สะดวกในการเลี้ยงดูลูก ครอบครัวปู่และย่ามีฐานะยากจนมาก ไม่มีแม้กระทั่งที่ดินเป็นของตัวเอง จึงต้องไปอาศัยที่ดินของเพื่อนบ้านเพื่อปลูกบ้านอยู่อาศัย ซึ่งในครอบครัวมีปู่ย่าอาแล้วก็ตัวลูกเอง แล้วก็มีน้องชายซึ่งเป็นลูกของอา ถ้าเจ้าของที่ไม่อยากให้อยู่ เขาก็จะมาไล่ที่ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆทั้งครอบครัวจึงต้องย้ายถิ่นฐานบ่อยมาก ปู่เป็นอัมพาตที่ขาทั้งสองข้าง ไม่สามารถจะเลี้ยงครอบครัวได้ อาทุกคนก็ยากจนโอ้ นี่แม่จ้าชีวิตลำเค็ญมาก มีอาชีพรับจ้างและทำงานก่อสร้าง แต่ว่าย่าไปทำบุญที่วัดเป็นประจำ แล้วก็ชอบช่วยเหลืองานในวัด เมื่อปู่เสียชีวิตลงได้เราอัมพาตได้3 ปี พ่อกับแม่ได้พาน้องชายกลับมาอยู่ที่บ้านย่า แต่พ่อของลูกดูสินี่ชอบดื่มสุรา เมื่อพ่อของลูกดื่มสุราเมาแล้วจะดุด่าคนในบ้านและข้างบ้าน บ่อยครั้งที่อาละวาดทำร้ายแม่ ดูสิแม่คนเคยรักกันมาเนี่ย แต่ลูกและน้องชายก็ถูกทำร้าย แต่ถ้าไม่ดื่มสุราพ่อจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ต่อมาเมื่อลูกจบม.6 ก็สอบติดพยาบาลที่จังหวัดจันทบุรี ช่วงปีแรกที่เรียน ลูกก็ได้ใช้ชีวิตเพลินๆอย่างสุขสบาย เพราะยังอ้อๆอยู่ แล้วก็เที่ยวเตร่บ่อยครั้ง โดยไม่สนใจความลำบากของพ่อแม่ วันหนึ่งก็ได้มาพบกับผู้ชายคนหนึ่ง รู้จักกัน และตกลงจะเป็นแฟนกันตามคำแนะนำของเพื่อน ในระยะแรกๆก็ดูเหมือนความรักจะเป็นสีชมพู เขาดูดีไปทุกเรื่องเลย พูดจานิสัยก็ดีฐานะก็ดีทางครอบครัว อีกทั้งอยากเอาใจสารพัด เอาใจลูก จนลูกหลงรักเขามากเลย และก็หวังจะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ย่าและอาทึ่งมีประสบการณ์ชีวิตผ่านโลกมามาก ต่างก็คอยเตือน แต่ลูกเองไม่เคยเชื่อฟังเลย ลูกคบกับเขาแบบลับๆถ้าคบแบบลับๆต้องรู้แล้วแหละถ้าอะไรทำในที่ลับเนี่ย แต่ที่พ่อแม่ไม่เคยรู้เลย คบกันได้ประมาณ2 ปี นิสัยดีๆเขาเริ่มเปลี่ยนไป ในทางที่แย่ลงมากๆดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เล่นการพนัน ไม่ทำงาน คอยแต่แบมือขอเงินพ่อแม่ใช้ไปวันๆนี่เห็นไหมจ๊ะ นิสัยที่เคยดี ตามใจทุกอย่าง ก็เปลี่ยนเป็นอันธพาล นี่ แล้วก็ เริ่มมีอาการแปลกๆหวาดระแวงลูกมากผิดปกติ ต่อมาเขาเริ่มทำร้ายร่างกายลูก กับทำร้ายเขาแล้วก็พูดจาสับสนหยาบคาย นี่ ลูกเรียนพยาบาลอยู่ที่จันทบุรีเนี่ย ตอนดึกเนี่ยเขายังไปยืนด่าลูกอยู่หลังหอพัก ไอ้ที่เขาไปยืนทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาไปเสพยาบ้า เลยเป็นบ้า อาการบ้าวิปลาส เสพจนติด ลูกก็มารู้ทีหลัง แต่ด้วยความรักเขาลูกพยายามหาทางแก้ไข โดยการพูดจาอธิบายให้เขาเข้าใจ ว่า ตอนนี้เนี่ย ลูกเรียนหนักไม่มีเวลาให้คนอื่นเลยมันต้องเรียนหนังสือเนี่ย แล้วก็ชี้เห็นโทษของยาเสพติดให้เขาฟัง แต่ก็ไม่ได้ผล ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ช่วงนั้นน่ะ ลูกทุกข์ทรมานมากเลยเนี่ย ไหนเพื่อน เห็นอกเห็นใจรักลูกอย่างแท้จริงมาบอกเป็นการมิตรให้แต่ลูกก็ไม่เอาแต่อย่างไรก็ตามลูกก็พยายามเรียนพยาบาลจนจบ4 ปี เมื่อลูกเรียนจบลูกก็ พยายามตีตัวออกห่างสิ ออกห่างเรื่อยๆ พร้อมทั้งยื่นคำขาด ว่าให้เขาปรับปรุงตัว และให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซะ ทุกชนิด ถ้าคุณทำไม่ได้ เลิกกันเถอะ นี่เป็นคำประกาศ ยืนยัน เขาก็ทำตาม ที่ลูกขอเนี่ย ไม่ได้ ยังเดินตามมาอีก มาด่าที่หอพักที่ทำงานและที่บ้าน ลูกก็รู้สึกกลัวมากแต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร แล้วก็วันที่ทำให้ชีวิตลูกเปลี่ยนแปลงก็มาถึง วันนั้นเขามารับลูกไปเที่ยวที่บ้านเขา ลูกกลัว แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ทีนี้มาถึงเขาบ้านเขาเนี่ยเขาเอาแต่ดื่มเบียร์ และมีสีหน้าเครียด ไม่พูดไม่คุยไม่อะไร ลูกคอยสังเกต แล้วก็วางตัวเฉยๆเขาก็เริ่มไต่ต้นทีเดียว ชักชวนให้ลูกทะเลาะกันเถอะ <laughs> แต่ลูกเงียบไม่พูดจาโต้ตอบ เขาก็โมโหมากที่ลูกไม่โต้ตอบ จึง เดินไปหยิบปืน มาจ่อที่ลำคอด้านซ้าย แล้วก็พูดว่า มึงอยากตายใช่ไหม ทีนี้ที่ลูกไม่ตอบเพราะลูกนึกว่าเป็นการล้อเล่น ซึ่งปกติก็ชอบเล่นปืนอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เขายิงลูกจริงๆเลย ลูกรู้สึกเหมือนตัวลูกกำลังลอยเคว้งคว้าง รอบตัวมืดไปหมด จนไม่สามารถขยับตัวได้ แต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บ ในความมืดนั้น ลูกได้ยินเสียงเขาถามว่า เขาลำพึง เธอตายแล้วเหรอ พอเห็นลูกเงียบไป เธอตายแล้วเหรอ ลูกนอนหงายบนพื้น แต่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย รู้ตัวว่าถูกยิงเข้าแล้ว แต่ขยับตัวไม่ได้นะ ก็ลูกมาทราบทีหลังว่าแฟนก็ยิงตัวตาย โดยใช้ปืนกรอกปาก พองแฟนมาเคาะประตูเพราะได้ยินเสียงแล้วก็งัดห้องออกมามองภายในห้อง ได้นำตัวลูกส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน ส่วนแฟนลูกเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ มาถึงโรงพยาบาลลูกก็ได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์และพยาบาลเป็นอย่างดี จนที่สุด ก็รอดตาย ระหว่างรักษาลูกก็ได้ทำกายภาพบำบัด แต่การรักษาภาพร่างกายยังเหมือนเดิมไม่สามารถเคลื่อนไหวตั้งแต่หัวไหล่ถึงปลายเท้า มีแต่ส่วนศีรษะและสมองยังคงใช้งานได้เหมือนเดิม แต่เคลื่อนไหวไม่ค่อยจะได้ เมื่อเดือนสิงหาคม 2548 มีพี่พยาบาลท่านหนึ่งเดินผ่านห้อง และแวะเข้ามาแนะนำให้ลูกดูช่อง DMC เขาก็แนะนำทุกอย่างให้ลูกทำให้ลูกรู้สึกสนใจมาก และลูกก็เริ่มดูติดตามช่องนี้ทุกวัน พี่กัลยาณมิตรท่านนี้ได้พาผู้นำบุญท่านหนึ่งมารู้จักกับลูก หลังจากนั้นพี่ผู้นำบุญท่านนี้ก็มาเยี่ยมลูก และให้กำลังใจลูกทุกอาทิตย์ และพาพระอาจารย์มาเยี่ยมลูกลูกก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากๆลูกได้ร่วมบุญกับครูไม่ใหญ่ตามครูไม่ใหญ่แนะนำได้ฝากเงินกับพี่ผู้นำบุญแล้วก็ได้ชวนญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานทำบุญได้ทุกครั้ง ลูกรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นหน้าได้ยินเสียง ได้เห็นรอยยิ้มครูไม่ใหญ่ทุกวัน แม้ว่าคนในครอบครัวบางคนเพื่อนบางคนคัดค้านลูกและต่อว่าวัดพระธรรมกาย คนคัดค้านต่อว่าวัดพระธรรมกายลูกก็ไม่สนใจ ไม่สนเลย พยายามอธิบายเขาทั้งๆที่ลูกขยับเขยื้อนไม่ได้ แต่ปากพูดได้การสร้างบุญการทำรักษาศีลนั่งสมาธิ แต่การนี้มีคนมาปรึกษาปัญหาชีวิตและครอบครัวทุกเรื่องเลยกับลูกนะ เป็นประจำเพราะลูกเป็นพยาบาล นี่ พยาบาลโพธิสัตว์แต่ตอนนั้นลูกก็ แนะนำไปมั่วๆงั้นน่ะ ผิดๆถูกๆแต่วันนี้ลูกมีหลักแล้ว นี่พอลูกดูดีมสิ บุญเท่านั้นที่ช่วยลูกมีความสุขได้และเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ลูกใช้ร่างกายส่วนที่เหลือทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรโดยปากลูกพูด ถูกแล้วลูกแนะนำให้เขาสร้างความดีทำบุญรักษาศีลเจริญภาวนา อธิบายเรื่องนรกสวรรค์ชวนเขาติดจานดาวธรรม มีทั้งคนเข้าใจก็มีต่อต้านก็มี แต่ลูกไม่หมดกำลังใจค่ะเพราะยิ่งใช้ยิ่งมีกำลังใจเนี่ย ตราบใดที่ยังมีครูไม่ใหญ่เป็นกำลังใจ และลูกก็ยังมีชีวิตอยู่ลูกก็จะสู้ต่อไป ลูกนอนป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้มา5 ปีกว่าแล้วค่ะ คำถามว่ากรรมใดปู่จึงเป็นอัมพาตที่ขาทั้งสองข้างไม่สามารถเดินได้ ขณะป่วยก็ไม่ได้รับการดูแลใจใส่จากญาติและลูกหลาน ทั้งยังโดนปฏิเสธว่าร้ายเกือบทุกครั้งไป คนที่ปฏิบัติไม่ดีกับปู่จะวิบากกรรมอย่างใดเจ้าคะ ปู่ตายแล้วไปอยู่ไหนจะขออโหสิกรรมได้ไหมเจ้าคะ เพราะกรรมใดปู่กับย่าถึงไม่มีที่ดินเป็นของตนเองและมีฐานะยากจนทั้งที่ตระกูลของทั้งสองท่าน มีฐานะดีและมีที่ดินมาก แปลกเหมือนกันไม่มีบุญรองรับ ย่ามีชีวิตลำบากต้องไปช่วยงานที่วัดเพื่อแลกอาหารมาเลี้ยงครอบครัวและตัวลูก ปัจจุบันย่ายังไม่เลิกทำแบบนี้เลยค่ะทั้งที่ลูกหลานดูแลท่านเป็นอย่างดี เพราะย่ามีวิบากกรรมใดเจ้าคะ พ่อดื่มเหล้าเกือบทุกวันเป็นเวลา20 ปี เมาและชอบดูดายและทำร้ายร่างกายลูกๆและแม่ แม้กระทั่งย่าพ่อเคยตีจนย่าตัวเขียว ตีผู้ให้กำเนิด ช้ำไปทั้งตัวเลย พ่อจะมีวิบากกรรมอย่างไรเจ้าคะ จะแก้ไขวิบากกรรมให้เบาบางลงได้อย่างไร แม่มีบุพกรรมใดคะจะเป็นโรคความดันและเบาหวานทำอย่างไรให้กรรมเบาบางลงคะ น้องชายคนกลางเป็นโรคภูมิแพ้ปวดศีรษะและจมูกเป็นประจำโดยไม่ทราบสาเหตุเป็นเพราะวิบากกรรมใดเจ้าคะเคยมีบุญบวชในอดีตหรือไม่ปัจจุบันยังไม่มีครอบครัวจะมีโอกาสได้บวชหรือไม่เจ้าคะ เพราะบุพกรรมใดลูกต้องห่างเหินกับพ่อแม่โดยปู่และย่าได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่จนเด็กจนโต มีชีวิตลำบากโดนดูถูกจากชาวบ้านแต่ก็มีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือจนเรียนจบพยาบาล ลูกทำกรรมใดถึงถูกแฟนทำร้ายร่างกายและถูกยิงเป็นอัมพาต ถูกเจาะคอใส่ท่อเหล็กไปดูดเสมหะไม่สามารถขับถ่ายได้เอง ชาตินี้ลูกจะหายหรือมีอาการดีขึ้นไหมคะ บุญที่ลูกทำจะช่วยให้วิบากกรรมเบาบางลงไหมคะชาติหน้าลูกต้องพิการเหมือนชาตินี้ไหมเจ้าคะ คนที่ยิงลูกเขาตายไปแล้วไปไหนคะลูกอโหสิกรรมให้เขาไปแล้วลูกไม่อยากเจอเขาอีกเลยจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ทำบุญอุทิศไปให้เขาได้รับหรือไม่เจ้าคะ ชีวิตลูกมีอุปสรรคมากมายไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย รวมทั้งการทำบุญก็ต้องแอบทำเป็นเพราะกรรมใดเจ้าคะ พ่อแม่ตัวลูกและน้องชายทั้งสองคนในอดีตมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาแบบไหนคะ ทำไมลูกถึงรู้จักวัดช้าและไม่สามารถไปร่วมบุญกับที่วัดได้เจ้าคะ ลูกควรสร้างบุญอย่างไรต่อไปจึงจะได้เจอกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัย ลูกทำทานรักษาศีลห้าและศีลแปดในวันพระ บุญนี้จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตลูกเจ้าคะ ทำไมลูกถึงได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ท่านนี้เจ้าคะ และได้รับการช่วยเหลือจากพี่กัลยาณมิตรและพี่ผู้นำบุญทั้งสองท่านเป็นอย่างดีเจ้าคะ เราเคยมีความเกี่ยวข้องมาอย่างไรเจ้าคะ หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังวินิยายปรัมปรากันจ้า คุณโปเป็นอัมพาตขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้ แต่ไม่ได้รับการใจใส่ดูแลจากคุณย่าและหลานและยังโดนว่าร้ายเกือบทุกครั้งเพราะ ในอดีตปู่เคยเมาในอดีตชาตินะ เมื่อเมาแล้วชอบทุบตีทำร้าย ครั้งหนึ่งเคยทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นโดยตัวเองและพรรคพวกได้เอาไม้ฟาดที่หลังคู่อริ จนเขาเป็นอัมพาตขาทั้งสองเดินไม่ได้วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ก็ไม่มีบุญดูแลบิดามารดาบุตรภรรยาจึงทำให้ชาตินี้ ไม่ได้รับการดูแลตอบจากลูกหลาน อีกทั้งเวลาเมาก็ชอบด่าว่าคนในครอบครัวด้วยจ้า คุณปู่ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัข เพราะคิดน้อยใจย่าว่าดูแล หมาแมวในวัดดีกว่าดูแลคุณปู่ จึงคิดประชดว่า ไปเกิดเป็นหมาดีกว่า ดังนั้นเมื่อตายแล้วด้วยใจคิดประชดคือคิดวนๆอย่างนี้ตลอดเวลา จึงทำให้ใจเศร้าหมองก็ได้สมหวังเนี่ยไปเกิดในท้องสุนัขจ้ะ จึงไม่อาจรับบุญได้จ้ะ <laughs> คนที่ปฏิบัติไม่ดีกับปู่ก็จะมีวิบากกรรมที่จะถูกลูกหลานทำดังนี้ ที่ทำกับปู่บ้างจ้ะ จะแก้ไขด้วยการทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านเรื่อยๆแม้ท่านจะอยู่ในสภาพภพภูมิที่รับไม่ได้ก็ตาม จนกว่าท่านจะละอัตภาพนั้นน่ะต้องเกิดเป็นอย่างนั้นหลายๆครั้งนับ โอ้ยเยอะ เป็นร้อยครั้ง มาอยู่ในภพภูมิที่รับได้จึงจะพ้นวิบาก ปู่กับย่าไม่มีที่ดินของตนเองดูจากมนุษย์ไปเป็น สุนัขเข้าท้องสุนัข และมีฐานะยากจนทั้งๆที่สองตระกูลมีฐานะดีและไม่มีที่ดินมากเพราะ ในอดีตทั้งคู่ไม่ได้ทำทานเอาไว้เพราะมีความตระหนี่ มีความคิดว่ายิ่งให้ยิ่งเสีย จึงไม่ยอมให้ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ไม่ได้ทำทานเนี่ยเพราะคิดอย่างว่า ย่ามีชีวิตลำบากต้องไปช่วยงานวัดเพื่อแลกอาหารมาเลี้ยงครอบครัวและตัวลูกเพราะ วิบากกรรมเป็นความตระหนี่ในอดีตดังกล่าวเรามาส่งผลจ้ะ ปัจจุบันคุณย่ายังไม่เลิกทำงานนี้ทั้งๆที่ลูกหลานดูแลท่านเป็นอย่างดีเพราะ ความคุณของท่านที่ท่านทำมาตลอดชีวิตและกรรมตระหนี่ดังกล่าวบีบคั้นด้วยจ้ะ พ่อดื่มเหล้าทุกวันเป็นเวลา20 ปีเมาแล้วชอบดุด่าทำร้ายตัวลูกและแม่ แม้คุณย่าซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าของพ่อก็ยังโดนพ่อตี จนย่าตัวเขียวช้ำไปทั้งตัวนั้น วิบากกรรมนี้จะทำให้ท่าน ไปสู่มหานรก หลายขุมทีเดียวเนี่ย อาจจะเริ่มต้นที่ขุม5ก่อนหรือไม่ก็เอาเวจีไปเลย จะมีความทุกข์ทรมานมากและจะต้องมีทุกข์ในอบายทั้งสี่ คือมาเป็นเปรตอสุรกายกระทั่งมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน แม้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะอดอยากถูกทำร้ายทุบตี และพ้นวิบากกรรมเมื่อใดซึ่งยาวนานมาก คงเป็น อันตรกัปนั่นแหละ เมื่อมาเป็นมนุษย์ก็จะอยู่ในวงจรเป็นคนบ้าคนใบ้เป็นยาอ่อนไม่มีใครเลี้ยงดูและถูกทุบตีเป็นต้นจ้ะ จะแก้ไขให้วิบากกรรมเบาบางก็ต้องพ่อก็ต้องหักดิบเลิกดื่มเลย แล้วก็ชักชวนให้คนอื่นเลิกดื่มด้วย แล้วหันมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา และกราบขอขมามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่จ้ะ การที่ตัวลูกมัดแขนเพื่อไม่ให้พ่อทำร้ายตัวเองและคนอื่น รวมทั้งเถียงท่านตอนท่านเมาด้วยนั้นก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรมากนัก เพราะไม่ได้ทำด้วยเจตนาร้าย ส่วนการที่เถียงท่านนั้นก็มีวิบากกรรมบ้างเล็กน้อย เช่นถ้ามีลูกก็จะ เจอลูกที่ชอบเถียงเป็นต้นจ้ะ แม่เป็นโรคความดันและเบาหวานเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ทำกับแกล้มทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้ะ ใจกรรมบางลงก็จะต้องให้แม่สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ไปปลา แล้วที่ส่งกุศลไปยังสัตว์ที่แม่เคยไปเบียดเบียนเอาไว้จ้ะ น้องชายคนกลางเป็นโรคภูมิแพ้ปวดศีรษะและจมูกเป็นประจำเพราะ ในอดีตเคยเลี้ยงแมวตอนวัยรุ่น และชอบตบหัวแมวแรงๆหรือบางทีโมโหก็แกล้งจับแมวโยนน้ำเลย วิบากกรรมดังกล่าวมารวมส่งผลจ้า ปัจจุบันยังไม่มีครอบครัวแต่มีบุญบวชช่วงสั้นมาในอดีต ปัจจุบันถ้าจะบวชช่วงยาวก็ต้องใช้กำลังใจสูงจ้ะ ตัวลูกต้องห่างเหินจากพ่อแม่โดยปู่และย่าต้องเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กจนโตเพราะ ในอดีตตัวลูกก็ทำอย่างนี้คือ เมื่อมีครอบครัวมีลูกแล้วก็จะทิ้งให้ปู่และย่าเลี้ยงดูเอาลูกของตัวให้ปู่และย่าเลี้ยงดู เป็นภาพในอดีตตัวลูกจ้า มีชีวิตลำบากชาวบ้านดูถูกแต่มีผู้ช่วยเหลือจนจบพยาบาลเพราะ ในอดีตเป็นคนเคยรวยมีฐานะแต่ว่าชอบดูถูกคนจน และมีความตระหนี่ไม่ค่อยได้ทำทาน แต่ก็ยังพอมีบุญสงเคราะห์ญาติอยู่บ้างมาส่งผลให้มีคนช่วยเหลือจนเรียนจบจ้ะ ตัวลูกถูกแฟนทำร้ายร่างกายและโดนยิงจนเป็นอัมพาตเพราะ มีกรรมผูกกันมา โดยในอดีต แฟนคนนี้มีภรรยาแล้ว ต่อมาก็มาหลงรักชอบตัวลูก จึงพยายามที่จะให้ ตัวลูกจึงพยายามที่จะให้แฟนคนนี้เนี่ยมาอยู่กับตัวลูก แต่แฟนคนนี้ก็ยังไม่ยอมเลิกกับภรรยาเก่า เพราะภรรยาเก่ามีทรัพย์สมบัติมาก ตัวลูกจึงยุให้แฟนไปฆ่าภรรยา เสีย โดยแฟนพาภรรยา แฟนก็เอาทำตามคำแนะนำ ของตัวลูกแฟนก็พาภรรยาไปที่ทางเปลี่ยว และแกล้งให้คน คือจ้างให้คนทำเป็นโจร มาลอบทำร้าย ทำเป็นโจรมาปล้นมาอะไรต่างๆ แต่โจรก็รู้กันนะโจรที่ แฟนจ้างมาเนี่ย มุ่งไปที่ภรรยาแล้วก็ทำร้ายจนแฟน จนตายอ่ะภรรยาของแฟนตาย ตามทันไหมจ๊ะ สมบัติภรรยาเก่าจึงตกมาเป็นของแฟนซึ่งต่อมาแฟนก็รับตัวลูกมาอยู่กินด้วย พอวันเวลาผ่านไปแฟนก็เอาแต่กินเหล้าเล่นการพนันผลาญสมบัติเก่า จึงทำให้ทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้น ตัวลูกก็หาทางออกโดยเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ไปวัดทำบุญแต่ก็ไม่พอ ให้สามีดีขึ้น กระทั่งวันหนึ่งได้ทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง สามีก็ได้บีบคอจนตัวลูกตายและสามีก็แขวนคอตาย ชาตินี้ก็เป็นวงจรเดิมแต่เหตุการณ์ผ่านไป ชาตินี้ไม่ตายตามสามีเพราะบุญที่ทำไว้กับวัดได้ตามมาช่วย ตามทันไหมจ๊ะ ส่วนสามีตาย นี่ผังเก่ามันมาเนี่ย เป็นกงกรรมกงเกวียนจ้ะตามทันไหมลูกตามทันไหมจ๊ะ ลูกถูกเจาะคอใส่ท่อเหล็กประดูดเสมหะ ไม่สามารถขับถ่ายได้เองเพราะ กรรมที่เคยทำดังกล่าวในอดีตเนี่ยแต่เป็นเศษกรรมมาส่งผลจ้ะ อาการคงจะทรงๆบางทีก็ดีขึ้นบ้าง แต่จิตใจก็จะดีขึ้นโดยบุญที่ทำเอาไว้ ให้ทำบุญต่อไปนะลูกนะ ไปเรื่อยๆเลยจนหมดอายุไข จะได้ตกบุญเลยก็จะพ้นวิบากกรรมดังกล่าวได้จ้ะ คนที่ถูกคนที่ยิงลูกตาย ตายแล้วก็ไปมหานรกขุมหนึ่งขุมปาณาติบาตก่อนจะไปขุมอื่น เพราะผิดศีลหลายข้อ กำลังโดนนายนิรยาบาลทำร้ายทุบตีด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เช่นกระบองเหล็กร้อนเอาปืนยิงให้ตายคล้ายเอาปืนยิงตัวลูกอะไร แล้วนายนิรยาบาลก็เอามือจับ ให้ยิงตัวเองตายทุกข์ทรมานมากจ้ะ ไม่อาจจะรับบุญได้แต่บุญก็ไปคอยที่ยมโลก ถ้าไม่อยากจะเจอเขาอีกก็ต้องสร้างบุญให้เยอะๆแล้วอธิษฐานจิตหนีวิบากกรรมนี้จ้ะ ชีวิตลูกมีอุปสรรคมากมายไม่มีอะไรได้มาง่าย แม้การทำบุญยังต้องแอบทำเพราะ ในอดีตทำทานมาน้อยและแถมบางครั้งก็ห้ามคนอื่นก็ทำด้วย ดังนั้นชาตินี้จึงถูกห้ามแล้วตัวลูกก็ต้องแอบทำบุญ แต่ยังพอมีบุญสงเคราะห์ญาติที่เจ็บป่วยจนเขาหมดอายุขัยมาส่งผล ดังนั้นตัวลูกเองก็จะได้รับการดูแลเช่นเดียวกันจ้ะ นอกจากญาติพี่น้องที่เหลือแล้วคนอื่นก็ยังมาช่วยเหลือด้วยเพราะ บุญสงเคราะห์ญาติและผู้อื่นมาในอดีตดังกล่าวมาส่งผลจ้ะ พ่อแม่ตัวลูกพร้อมทั้งน้องชายสองคนในอดีต ได้มีกรรมเสมอกันจึงดึงดูดให้มารวมอยู่ในครอบครัวเดียวกันจ้ะ คนอื่นเว้นตัวลูกก็ไม่ค่อยได้ทำบุญกับหมู่คณะ ตัวลูกทำบุญกับคณะแต่คนอื่นไม่ค่อยได้ทำพ่อแม่และน้องนะ ตัวลูกเคยทำบุญกับหมู่คณะมาบ้างแต่ประมาทในการดำเนินชีวิตจึงพลัดหลุดออกจากหมู่คณะไปหลายกัปแล้วจ้ะ กว่าบุญเก่า จะตามมาทันก็ ช้าลูกจึงทำให้ลูกมาช้าเพราะเพิ่งมาส่งผลนะ ดังนั้นให้สั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆ แล้วอธิษฐานจิตให้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะตั้งแต่ยังเยาว์วัยจ้า บุญทั้งบุญที่ทำในวันพระทั้งทานศีลภาวนาก็จะทำให้ลูก มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้นจ้า แต่ลูกได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ท่านนี้ และก็ได้รับการช่วยเหลือจากพี่กัลยาณมิตรและพี่ผู้นำบุญทั้งสองท่านพระ เคยสร้างบุญร่วมกันมา และทั้งหมดเคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกเมื่อหลายกัปที่แล้วก่อนที่ตัวลูกจะพลัดจากหมู่คณะไปจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.